เอาสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้อยู่กับสุริโยภูธรนะครับผมสุริโยภูธรอีสานอินดี้นะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามบ่าวเอ็มครับผมนี่บ่าวเอ็มสิดังไฟเฮ็ดหยังนี่ ดังไฟหนึ่งเข้าเตะ
อืมหนึ่งเขาด้วย
หนึ่งเข้าโอ
ทำเลยไหม้
เอาว่าสิดังไฟหนึ่งเข้ายามมื้อแลงบ่นะ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงก่อน
ประมาณหาโมง
ประมาณห้าโมงครับผม นะครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ่าวเอ็ม ครับเป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮาครับผม นี่ครับบ่าวเอ็มครับผม
ไปกับบ่ติด
ดังไฟเอาดังไฟก็บ่ติดวะนี่โอ้ยบ่งออยากได้เมียหามึงเลย
ไม่ ติดดูหนังว่าอย่างไว้
เอาอย่างไว้ บ่นึกว่าอยากได้เมีย ดังไฟก็บ่ติดพี่น้องโอ้ยตายแล้ว โอ้ บรรยากาศกับยามแมลงครับผมบรรยากาศเงียบๆสงบอยู่ทุ่งนาครับผม นะครับวันนี้ กับบ่าวเอ็มบ่าวเอ็มมื้อนี้บ่าวเอ็มโสดด้วยครับนี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อทาง YouTube นี่แหละครับผมติดต่อทางคอมเมนต์นี่แหละครับผม นี่บ่าวเอ็มมันดังไฟ เป็นวิธีการดังไฟ อุ่นเข่าพนะแล้วว่าพอบ่ได้มาก็เลยสิอุ่นบ่นะพี่น้อง โอ้เอาเอาเอาเฮ็ดไปเนาะ
อุ่นอยู่หน้าเรายังสิเป็นหนึ่งในบ้าน
เต้โอ้หนึ่งสองมองมันเถอะ
เออ
โอ้มีเห็นที่สองมองอันนี้คือตรงหน้า
หมาลายเจ้ากินของไรเงี้ยเนาะเพิ่นว่า
โอ้มาสั่งว่าเถอะบัดนี้โอ้คำคมเล่าไหมเนาะ เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้กับบรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะครับ บ่าวเอ็มเพิ่นว่าเพิ่นนี่ดังไฟหนึ่งเขาพุ่นนะ โอ้นี่
หนึ่งให้ผู้เฒ่ากินกัน
ว่าเสากิน คนหูผู้ดีครับผมพี่น้องครับบ่าวแห่งบ้านชโยครับผม นะครับเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาครับผม บ่าวเอ็มดังไฟ ต้องข้างหมอหนึ่งก่อนว่าดังไฟหรอข้างหมอหนึ่งเมื่อบ่เนี่ย โอ้นี่ครับบ่าวเอ็มครับผม ดังไฟหนึ่งเขา โอ้นี่ครับแบบบ้านๆครับผมเอาเอาอันยังนี่เอาเฟี้ยงติ โอ้ แบบบ้านๆนี่ลีพี่น้อง โอ้ นี่ครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับผม เอาเฟี้ยงนี่แหละครับเฟี้ยงอยู่นี่แหละ ล่างหม้อหนึ่งพัดหม้อหนึ่ง ถ้าน้ำใส่ติแบบนี้นะ เออ นี่ครับชีวิตบ้านๆแบบของแท้ครับผมพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับ สุริโยภูธรอีสานอินดี้เนาะพี่น้องเนาะแบบบ้านๆเฮาครับผม
ยันมันเค็ม
ฮะ
ต้มหมักหอยไว้ยันมันเค็ม
โอ้ต้มหอยไว้ อันเข้มก็เลยเอาอันนี้มันเถอะ อืมอุ่นคือหนึ่งนี่
อุ่น
อุ่น โอ้เราว่าอุ่นเข่าปะนะมื้อนี้ พอบ่ได้มาพอลืมมาเข่าปะนะพี่น้อง เออมันสร้างว่าแต่ นี่ครับผมพี่น้องครับ เอาน้ำซื้อใส่ก้อนเตะ โอ้ บ่าวโสดครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อทั้งนี่นะครับ YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe น้ำนะครับผมให้เป็นกำลังใจนะครับ เอาฝากกระแตหลุดมามึงเลย เออเอาเอาเฮ็ดไป ครับผม อุ่นเข่าปะนะเพราะว่าได้มาเขา ล้างมือไปล่ะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วโอ้ย นี่แหละพี่น้องครับผมอยู่แบบบ้านๆเฮาครับ อุ่นเข่าปะนะมื้อนี้ โอ้เฮ็ดเป็นว่ะ นี่นะพี่น้องครับผมชีวิตแบบบ้านๆอีสานอินดี้ครับผม ครับบ่าวเอ็มครับวันนี้มาอยู่เถียงนาบ่าวเอ็ม บรรยากาศดีมากเลยครับผมยามมาแรงครับ ตัวควายตัวนั้นเขามาในคอกอยู่ควายแล้วบักหลายตัวเลยพี่น้องจักตัวกับควายนะ
เก้าตัวพุ่น
เก้าตัว ป้า ปีนี้ได้เฟี้ยงจะก่อนปีนี้
สี่ร้อยกว่านี่พ่อทำไม
สิเหลือกว่าพ่อบ่
คิดว่าสิพ่อ
คิดว่าสิพ่อ น้ำมันท่วมเด่นมันมันฝนตกเลยเนาะบางหันเนาะเกี่ยวเขาแล้วฝนตกเนาะ เกี่ยวกับเราบัดนี้ฝนตกบัดนี้เฟี้ยงแม่เฟี้ยงมันนั่นถือกน้ำมันเลยอัดบ่ได้มันเน่า อืม โอ้ยเขาก็ติดมือหลายแต่บ่ได้กินมาติ
คนเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก
โอ้คนนี้งานเห็นเวียก โอ
เรียนดินมันนี่ไหม
้ เล่นดิน โอ้ยเบิ่งเขาติดมือพี่น้องเลย โอ้นี่แหละครับผมเพิ่นว่าผู้ใดว่าอันหยังก่อนเฮ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่าแล้วก็เขาติดมือนี่เป็นคนดูคนมันแม่นวะ
เมียน
โอ้นี่สังเกตเลยพี่น้องใส่แบบมันกันนะ แม่สังเกตเลยพี่น้องไอ้แม่นนี่หรือล่ะ โอ้ ก็ยังคำผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลยเนาะ <laughs> คันเหนียวผัวนี่ ต้องมึงมือว่ามือแตกมือนั่นบ่ว่าติ โอ้อันนี้
โอ้ตายตายตาย
เขาติดมือแสดงว่า แสดงว่าเราเป็นคนดูคนมันคนเบียกคนหยังครับผมนี่มันก็หาขุดหอยขุดปูไปนะ มันเลยเขาติดมือ โอ้ คนหนูคนมันนี่หลีตัวนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้
ขายใส่หมัวตัว
ห่างใส่หมอเตบัดนี้โอ้ เบาอิ่มไหม เอาไว้โดนบัดนี้นี่ให้มันให้มันขึ้นมันติ
คิดว่าไม่ได้ขึ้นแล้ว
มันนี่ขึ้น เขาก็ติดมือหลายแต่ว่า
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นว่าคนดูคนมันพี่น้องเอ้ยเขาติดมือ คนเวียกคนงานพะนะ
เนี่ยกระโบ
เออ
จะไปทางไหนเฮ็ดมัน
เด้ หนึ่งเขาแล้ววันนี้เฮ็ดหยังวันนี้ กินเอ็มร้อย
เขา ถอน
ถอนโอ้ เอาเนี่ยแหละพี่น้องครับผมชีวิตมันบานแล้วครับผมถอนพนันว่าถอน ไม่เอ็มร้อยเปิดฝาพี่น้องเอ้ย กินเบิดมือไหลไปไหนนี่
กินก็กินได้ยามเฮ็ดเวียกเขาแล้ว
โอ้กินในนี้มิดเวียก คือยำนอนมากินมันเถอะ
บ่แล้วไม่กิน
<laughs> โอ้ยำนอนมากินคือตื่นนี่คือคือต้องกินมันวะ
เออ
โอ้คนเวียกคนงาน
เนี่ย มีเมียบ่ปานใดเด้คันขาดผู้สาวมันบ่ปานใดดอกแต่อันนี้ขาดขาดแล้วมันอยู่บ่ได้
โอ้
ขาดเราอยู่บ่ได้
ถ้าเราอยู่บ่ได้
ขาดเธอไม่เป็นไรขาดเรา เหมือนตายทั้งเป็น
เบ้ยอ้าวพี่น้องครับผม กับบ่าวเอ็มเนาะครับมื้อนี้เนาะครับผมนี่ เป็นอาณาจักร ของบ่าวเอ็มครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมยามบ่าวเอ็มครับ โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง ยามแลงบรรยากาศกำลังได้เด้อครับผม ครับกับบ่าวเอ็มเนาะมื้อนี้เนาะ มาเยี่ยมยามบ่าวเอ็ม
สวนผัก
สวนผักปลูกยังแน่นั่น
ว้ายหลายอย่าง
หลายอย่าง ผักหุ่งเกิดไว้นั่น
โอ้ยมันจะมันจะยัง
โอ้สวนผักนี่อยู่หลายอย่าง อันนี้ปลูกเองบ่ได้หรือบ่ได้ปลูกนี่
ปลูกเอง
ปลูกเอง ป้าตู้หดน้ำมันเตียววะ
โอ้ยมันนี่สายยางกับพวก
ป้าผักกีตูงามเป็นผักกีตูคือหยังนั่น
กะเพรา
ฮะ
ถึงกะเพราทั้งตู
ข้างในกะเพราข้างในกีตู โอ้ สุดยอดอีหลีวะ
โหระพา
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 โอ้อันนั้นยังนั่นกะเพราตินั่น
ผักกีตู
คือใบไงใช่ปะ
ผักชีบ้านผักชีกินมีหมด
ผักชีบ้านผักชีกินไม่เบิด
บักแตง
ซื้อเลยมันเถอะ
บ่
ได้หนูมาได้หยังมาปลามาคือหมองเดียวจบเอามีต้นนี้ยังนี่ สมุนไพรก็มีตินี่
ไม่มีเลย
โอ้ โอ้ สมุนไพรก็มีพี่น้องเลย
ยารักษาโรคเป็น
โอ้ยารักษาโรค โอ้ขอทาขอทาไว้เนาะ โอ้สมุนไพรก็มี โอ้น่าจัดเปล่าอีก วายเป็นหนังล่ะ วาย โว้ว ไปยังบัดนี่หนึ่งเขาไปแล้ว
โอ้ยของพ่อ
ไอ้กล้วยขอกโอ้ก็ดูขึ้นมันแต่ว่า กล้วยมีอีกตัวนี่กล้วยนะ
เก้าตัว
เก้าตัว ก็เลี้ยงได้ปะ เอามีกล้วยดอนพร้อมตินั่น โอ้กล้วยดอนก็มีพี่น้องกล้วยดอนสองตัวติ
เนี่ย
โอ้กล้วยดอนสองตัว นี่แหละครับผมพี่น้องบรรยากาศยังมาแรงครับผม เป็นตรงหน้าครับ หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว เฟี้ยงไห้นี่ได้อัดบ่นี่ อัดได้บ่นี่
อัดบ่เบิด
อัดบ่เบิด
เบิดเนี่ยได้เปล่าสิบเจ็ดก้อน
โอ้
แต่เราไม่สิ
ได้จักก้อนก็
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แต่เราไม่สิได้เป็นสี่ร้อยนะ
โอ้ปีนี้มันฝนตกเนาะเกี่ยวกับมันฝนตกเนาะ
คนตกน้ำก้อนนั้น
พี่น้องคุ้ยบ่าวอิ่มครับผม โอ้มีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง บ่าวอิ่มอุ่นเขาแล้ววันนี้ก็สิ เอาคุ้ยเขาคอกกันนะ นี่แหละพี่น้องเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะครับผม ตามภาษาบ้านนอก โอ้ผุนคุ้ยเล่า โอ้ นี่แหละครับผม อันนี้คุ้ยดอน คุ้ยดอนซื้อยังนี่ตัวนี้
ตั้งไว้เอาไว้
จิเบอร์ จิมือ โอ้ ในคุ้ยเขาคอก นี่แหละครับผมชีวิตบ้านเฮาเนาะ ตัวนี้เอาไว้นี่บ่นี่แม่กับลูก ลูกมันสองตัวเลยบ่นี่ ปาด โอ้เบาอิ่มคือมีคุ้ยงามสิวะ เนี่ยพี่น้องครับผม น่าจะของเบาอิ่มครับ นี่คุ้ยหน่อยหัวจะออกครับผมได้จักมือเลย อาทิตย์เดียว โอ้นี่ คุ้ยเบาอิ่มครับผม ออกได้อาทิตย์หนึ่งพอนะ ซื้อว่าจังไรมีซื้อบ่ล่ะ
บัวไม่รู้
ต้องดูคือกัน โอ้ อืมครับอีดอนก็มี
ไป ไป เอ๊ะ อีห่านี่ล่วงไปกับแต่เพื่อนอีห่านี่
อืมได้คุ้ยก็เป็นบัดนี้พี่น้อง โอ้ได้คุ้ยเขาคอก เอาพี่น้องใส่เขาพี่น้องนี่ใส่เขา โอ้เอาอีกไหม
เนี่ยมือที่สองกันตีเป็นกันตีเป็นมือนี่มือมาเป็นมือมือเป็นมือมือเป็นมือเนี่ยเป็นเป็นสองมือ ทางคนที่ไม่ใช่ดังนี่หรอก กูนี่ไม่ไม่ใช่เอาไปกันไม่แก่ไม่ยังเห็นไปเลย
เป่าเลยนี่
ห่อนไหม
<laughs> โอ้มันห่อน
รอบรอบเอายากินเหล้า
โอ้ยไปเขา